Christmas is coming มาจัดต้นคริสต์มาสกันค่ะ ชุงจอนมามาชุงจอนมามามิจฉาชีพ มิจฉาชีพอะไร ลูกค้าแจ้งเข้ามา โดนมิจฉาชีพหลอกก็บอกแล้วว่าอย่าไปหลงเชื่อ เพจอะที่แบบหลอกขายโซจูมันมีตั้งเยอะ ราคาต่ำกว่าร้อยมันไม่ใช่อยู่แล้วลูกค้า ที่นี่ก็มีที่เดียวแล้วก็ชอบแอบแอบอ้างที่อยู่เรานะเก้าสิบเก้าทับแปดแจ้งวัฒนะสิบสี่ใช่ไหมเนี่ยลูกค้าแห่กันมาเต็มหน้าร้านเลยบอกว่าซื้อจากร้าน Seoul Zeed Mart โอนเงินหลอกเงินประกันตาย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 อุ้ยแรงไปหน่อยขอโทษค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่หลงกลหรือว่าซื้อหรือว่าโอนเงินประกันไปแล้วนะคะแล้วยังอยากได้โซจูจริงๆเรามีโปรปลอบใจนะ หรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่ได้ซื้อโซจูเกาหลีแต่ว่าอยากได้โซจูเกาหลีตอนนี้คือเรามีโปรที่เป็นสามขวด เป็นแบบขวดพรีเมียมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทขึ้นไปครบทุกๆ สาม ขวด จะได้รับเป็นเป็นแก้วแถมเป็นแก้วเปงนะคะสองใบไปเลยฟรีๆค่ะ แต่ว่าต้องซื้อที่ Seoul Zeed Mart แจ้งวัฒนะสิบสี่ เท่านั้นนะคะคำเตือนเป็นครั้งสุดท้าย หากลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งโซจูเกาหลี โซจูยกลังระวังมิจฉาชีพหน้าร้านมีที่เดียวนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากชุงจอนมามา